อยากลงทุนอะแนะนำเลยดิ ลงทุนแบบไหนดี
ซื้อหวยไง ไม่ก็คริปโต
แล้วมันมีข้อดีไงอะ
ก็ได้กำไรเยอะ แถมเวลา to the moon อะก็จะกลายเป็นเศรษฐีเลย
แล้วถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันอะ
ไม่มีวันหรอก ขาดทุน
ฮะ ขาดทุนอะ
หรือถ้าอยากลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่ำ มีผลตอบแทนแน่นอน ต้องนี่เลย ลงทุนหุ้นกู้ตลาดรอง
เราซื้อได้ที่ไหนอะ
ธนาคาร CIMB ไทยไง เพราะคัดสรรหุ้นกู้ตลาดรองคุณภาพดี หลากหลายมาให้เลือกลงทุนได้ทุกช่วงเวลา ซื้อง่ายๆผ่านแอป CIMB ไทย หรือโทร 026388328 026388277 อย่าลืมนึกถึงหุ้นกู้ตลาดรอง นึกถึง CIMB ไทย เพราะหุ้นกู้ดีๆ มีได้ทุกวัน
ก้องอยู่ในใจ CIMB ไทย